สวัสดีค่ะแม่เพียวจะพามาชมหมักมี่ค่ะหมักขนุนค่ะหมักขนุนดก
ตำประกอบตำตะไคร้
ต้นเตี้ยๆนะคะนี่ปลูกได้ประมาณ ถ้าปลูกได้ก็ประมาณสิบปีนะคะต้นนี้
โอ้ลืมบอก
เบิ่งนำกันค่ะเบิ่งนี่ ดกขนาดค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่กระดอกกระเดียหมักมี่หมักขนุน ตอนแรกก็คิดว่ามันสิเสียชีวิตแล้วมันบ่เสียค่ะขึ้นมาอีก เบิ่งนี่ค่ะแต่ละหมาก
โอ้ยคิดว่าแต่เกินไปบ่
แดงแดงสุริยางก็กำลังไป
อ่ะเนี่ยยา
ตั้งแต่เจิงอืม
ยาแดงสุริยาพ่อไปกินแดงสุริยามัน
จอหอกระจอ
กันเหรอ
มันมีแดงสุริยา
เอาหมดเพียบประพลสบัดเนี่ยนี่จะได้ประมาณขนมจอยนึงไปเลยเนี่ย
ไปเจิงจอยหนึ่งในยูน
ประพลสบัดเจียเยลี่ประพลสบัดคือเสียบแต่
รถไปปูนกัง
เจิงเจียเจียสมัครกันเลย
เบิ่งนี่ค่ะเบิ่ง
ก็ใส่เจอเขาเพื่อเจียจะได้ให้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวจัง
เอาเจียจะก็สมกี้นะมึงเจียหนักๆ
เดี๋ยวเจิงพระอายาก สักบา
ไม่นะเจอผ่าอยาก
เออสักบากองนะ
อุดหนุนนั้นเนาะ
อุดหนุนอันอย่าดอันบ่
ก็เจอกินไปแต่งต้นเลยได้หมดเลยเด้อ
เอาไปนี่งันตามมันเผาดีกว่ามั้ง
อืม
คนเดียวปิ้งอ่ะเด้
บ่ไปก็อบเต็กดีกว่ามั้งหมดอ่ะอันนั้นนะมันที่ทุบๆจะก็อัง
ให้กับเจียไปทำหม้อร้านเจียก็มาใส่มันนะไปใส่เด้
เจียทำอังก็เจ้าเงินน่ะศาสนาอย่างกว่า
นี่ค่ะเบิ่งนี่
ไปใส่ยังก็กับเจียบาคอนก็ใส่
อันตรายมันไป อันนั้นมันเข้าใจไป ทัวโกเกกับทัว ไอ้ตัวเหรอ
ถั่วดิน
ทัว
เบิ่งค่ะเทิงเทิงเทิงกันเด้
ทัวโกเกกับทัวกระโดมือล้นอะไรต้มแบบโทษมะ
หัวโลนเลย
เออเดี๋ยวไปต้มมันกันโกเกไง
อันปะสมัติ
อันติดใจอ่ะ
อันไม่อันไม่จิตใจ
ที่ระเบิด
ถั่วโลดอันไม่เอ็ม
เออ
โกแก้ไม่เอ็มมันเม็ดปูดลึ
ที่ระเบิดอันตะกะแอ
อืม
ไม่ต้อง
เบิ่งนี่ค่ะโอ้ยจนจุหอดขี้ดินค่ะพี่
นั่นกันต้มอะไรเกีย
อยู่ในอยู่ในอะไรเจิ้งอยู่ในอะไรที่กันดีพอเอามือไอ้ว่าง
น้องเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ค่ะ
วันต่อไปกูเลย
เบิ่งนี่ค่ะ
ถ้าลองเลยไม่เจอเสร็จก็เออใส่ ใส่อันนี้
จุจุขี้ดินค่ะ ดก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 ขนาดเลย โพดโพ
โลเซงกัน
มักมี่
อาบน้ำมันต้มเด้อใส่บุยเด้อไป
ควาย
นะคะ
ถ้าเดินแบบเด้อก็บ่อยเละเด้อก็ต้มเด้อเออ
อืมอืมอืม เป็นมักมี่หนังนะคะนี่มักมี่หนังเด้อนี่ เบิ่งความดกของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ โพดโพแล้วเบิ่งนี่ จนบ่เว้นว่างเลยค่ะท่านผู้ชม คือออกปานนั่นค่ะออก
จิตใจหรือเปล่า
อย่างปานนั่นค่ะเบิ่งนี่ อันนี้ก็แม่นนะคะนี่ นี่ก็แม่นค่ะ ตอดโร
ครับ
โอตดเจียมเมียงเลย
อ้าวแล้วอยากแอมมัน
รับ
แล้วก็แอมกับมันนั่งตัวพันพันเล็กพันจิ๋ว
<laughs>
แล้วก็ไรมาเร็ดตัวกับมันนั่งกี่
กลองเลยขนาด อ่ะปันไปไป มากระทันสามรถเนี่ย
เมื่อเราก็พันที่สามรถอยู่แล้ว
อืม
ทำกระดอยมาในขั้นโค้ง
อ่าเม้นนำนมก็ไปปันสามรถไหนก็ไป เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งนี่โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ ดกมากๆค่ะลูกนี้หัน สี่สิบหน่วยห้าสิบหน่วยบ่อยู่นะคะต้นนี้นะ ดกจริงๆเลยเบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งนี่เทิงๆมันก็มีค่ะท่านผู้ชมบางคน ห้าสิบลูกนะไม่อยู่นะคะนี่บ่อยู่ค่ะห้าสิบลูก เป็นอย่างคือดกป่านนี่ค่ะทั้งที่เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ได้หันหดน้ำค่ะท่านผู้ชมบ่ได้หดน้ำเลย หักดกได้จังใดแม่เพียวก็บ่รู้ เบิ่งนะคะ เทิงๆ เบิ่งค่ะมีหมดนะคะนี่ บางเทื่อจนไส้ไหม้ค่ำค่ะท่านผู้ชม ดกแห้งอีหลี ดกแห้งอีหลีค่ะ จุจุขี้ดิน บัดมันใหญ่เลยเฮ็ดจังใดเนาะตัวจุขี้ดินนี่เบิ่งนี่ค่ะ จุอีหลี เบิ่งค่ะเบิ่งนำกันเบิ่งนี่ มันใหญ่นี่ก็จุเลยแหละขี้ดินนี่ได้ใส่ไม้ค่ำ เกิดหมดค่ะตามมันนี่แม่นหมดเลยค่ะแม่นหมดเลยนี่ บ่ได้ปิดทิ่มนะคะเพราะว่าไอ้ ให้เพิ่นเกิดไปเลยค่ะตัวใดรอดก็รอดตัวใดบ่รอดก็ อย่ามันเพราะมันหลายมันหลายแห้งค่ะ โอ้ แม่เพียวก็เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ บักหมี่โพดโพแล้วบักหมี่นี่ นี่ค่ะ ขนุนต้นดกพันดก ขนุนหนัง ดกยันรากเลยค่ะ ขนุนดกยันราก โพดโพ โพดโพจริงๆ เมื่อไหร่คะ โซนนำกันค่ะ โพดโพแล้วความดกนี่ ห้าสิบลูกไม่อยู่ เมื่อไหร่ค่ะ ยังมีกระติดมากหน่วยน้อยยังมีอยู่นะคะท่านผู้ชมออกเรื่อยๆค่ะ ออกแบบบ่ได้บรรยะมันยังเลย ดกยันรากเลยแหละกุ้ย โอ้เนาะลนอะไรล่ะ พลึกพล่ำ อ๋อพลึกค่ะท่านผู้ชมพลึกอีหลี เบิ่งนำกันเนี่ย เพียขอจบคลิปแค่นี้นะคะ